ทำไมพาเรามาตะลอนที่นี่ล่ะครับ
ร้านนี้อร่อย
อ่า
ราคาถูกรวดเร็วไม่เสียเวลา
นี่ <laughs> ร้านประจำเลยไหม
ร้านประจำครับ
ร้านประจำแน่นอนนะฮะ
เวลามีจัดสัมมนาอบรมก็จะใช้ข้าวกล่องเขานะครับตลอดเวลาครับ
ครับ ครับ บุญเลี้ยงโภชนาและนี่คือ นี่คือคุณบุญเลี้ยง โอ้โห สวัสดีครับพี่ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ครับ สวัสดีครับ
อร่อย
ครับ
น้ำจิ้มอร่อย
อ่า
แล้วก็แม่ค้าไม่ขี้เหนียวของ
ครับ
ดูได้จากของที่เขาใส่
<laughs> ครับ
ดูหม้อสิดูหม้อ
อืม
นี่ดูสิ
นี่ครับ
จะขอดหม้ออยู่แล้ว ดูหม้อดูสิสุดยอด
อืมข้าวนะฮะครับโอเค
นี่ข้าวเปล่าข้าวเปล่านี่ข้าวมัน
ครับ เข้าไปข้างในครับ
เป็นมีด มีดสาม แนวหน้าพาตะลอนวันนี้นะคะ ที่คุณเลี้ยงโภชนาเราก็เดินเข้ามาในร้านเป็นที่เรียบร้อยเราอยากให้คุณผู้ชมได้เห็นนะคะว่าสัญลักษณ์ของความเป็นเป็นคืออร่อยมากเลยเนี่ยต้องดูที่มีดคู่ที่มีดคู่ใส่กรอบเอาไว้ที่เขียนเป็นแคปชั่นเลยว่ามีดเงินล้าน
โอ้อันนี้ทำเองหรือเปล่าหรือใครทำมาให้ครับพี่
ค่ะ
ใครทำมาให้ไอ้มีดเนี่ย
มีดนี่มีดนี่ตั้งแต่
เปิดร้าน
เปิดร้านเลยค่ะ อนุรักษ์ไว้
เอาไว้เพื่อ
เพื่อว่าดูว่าให้เราได้สำเร็จวันนี้
ฉันเริ่มต้นจากตรงนี้
ใช่ค่ะ
มีดสับไก่นี่มีดสับไก่หั่นหมูนี่
ค่ะ คือจากจุดเริ่มต้นจนได้มีเงินล้านได้ค่ะ
อ๋อมีดเงินล้าน
ค่ะ ก็เลยอนุรักษ์ไว้
ซื้อมีดใหม่แล้วมีดเก่าเก็บไว้
ค่ะ เป็นคู่แรกเลยค่ะ
อ๋อคู่แรก
ใช่ค่ะ
พี่เปิดร้านมากี่ปีแล้วจ๊ะ
สิบเจ็ด ปีแล้วค่ะ
อยู่ที่นี่มาตั้งสิบเจ็ดปีเลย
ค่ะ
เป็นคนที่นี่ป่ะนะ
หนูจริง ๆ เป็นคนกำแพงค่ะ
อ๋อย้ายมาที่นี่เหรอ
แต่ย้ายมาอยู่พิษณุโลกค่ะ
เพราะอะไรคะที่ย้ายมา
มาดูทำเลแล้วก็เปิดร้านข้าวมันไก่
อ่ะแล้วเคยทำข้าวมันไก่มาก่อนไหม
หนูเคยทำมาตั้งแต่อายุสิบสี่ปีอะค่ะ
ที่กำแพงเพชรน่ะเหรอ
ค่ะ
สิบสี่ปี
พ่อแม่สอนเหรอ
ค่ะ ไปเป็นลูกจ้างเขาค่ะ
อ๋อลูกจ้างในร้าน
ค่ะ ก็เลยมีประสบการณ์เลยได้มาใช่ค่ะ
ครูพักรักจำ แล้วก็ย้ายมาที่นี่ตั้งแต่สิบสี่ปีแล้วพออายุเท่าไหร่ถึงออกจากกำแพงเพชรไปอยู่ที่นี่
ก็พอมีครอบครัวค่ะ
ค่ะ
พอมีครอบครัวก็ประมาณอายุ ยี่สิบ กว่า
อ๋อก็ยกครัวมาอยู่ที่นี่เลย
ๆก็ ก็ยัง เพราะว่าต้องหาทุนเปิด
เออแล้วเริ่มต้นเปิดร้านตั้งยังไงคะจุดเริ่มต้นเนี่ย
จริง ๆ หนูเคยทำงานกันแล้วไม่ประสบความสำเร็จ ก็พอมีความรู้เกี่ยวกับพวกทำอาหารข้าวมันไก่
เลยกลับมาที่จุดดั้งเดิม
ค่ะ หนูก็เลยชวนแฟนมาเปิดร้านข้าวมันไก่
อืมอืม
ลองหันเหดูเผื่อจะได้มี
ค่ะ
เงินอย่างคนอื่นบ้าง
ทำไมชอบที่วังทองล่ะคะไม่ไปอยู่ในอำเภอเมืองไม่ไปในเมืองคนเยอะ
หนูว่ามังทอ วังทองเนี่ยนะคะ คนเยอะค่ะ
ๆเนอะ
ใช่แล้วก็ศูนย์ข้าราชการ อะไรอย่างเงี้ยเยอะ
อ๋อ
แล้วก็ตอนที่หนูมาเปิดร้านข้าวมันไก่ยังไม่ค่อย ไม่มีเลย
ไม่มีเลย
หนึ่งมีข้าราชการมีคนกิน
อ่า
ใช่
ครับ
สองข้าวมันไก่ไม่มีเลย
ค่ะ
อ่า
ค่ะ
ท่านท่านจุติให้ให้ภาพพวกเราหน่อยว่า
อ๋อ
สิบเจ็ด ปีที่แล้ว ยี่สิบ ปีที่แล้วเนี่ยวังทองเป็นไงฮะ
วังทองก็ไม่ค่อยมีคนเดิน ตลาดก็ มีคนขายข้าวมันไก่แต่ขายเฉพาะตอนเย็น
อ๋อเฉพาะเย็น
อ่ากลางวันไม่มีแล้วก็ ก็ต้องบอกว่าส่วนราชการเขาใหญ่ขึ้น
ครับ
แล้วก็ ชาวบ้านมีฐานะดีขึ้นก็การเดินทางสะดวกขึ้นคนก็เข้ามาตลาด
อ๋อครับ
แล้วมามาตลาดหาของอร่อยไม่มี
อ่า
ก็ทุกคนก็มาร้านนี้เพราะว่าอร่อยแล้ว
ครับ
อ๋อ
ก็ราคาถูกรวดเร็ว
อ่าแล้วอยู่ต้นๆด้วยหรือว่า location ใช้ได้
อยู่ต้นอยู่ใกล้ๆอำเภอได้ครับ
อำเภอด้วยอะไรด้วย
แล้วเขาก็เก่งก็คิดเรื่องของข้าวกล่องแล้วก็ขยาย
ครับ
อ๋อ
ไปได้เรื่อยๆ
อืม
ใครเป็นคนให้คำปรึกษาพี่บุญเลี้ยง
ก็ส่วนใหญ่ก็ครอบครัวค่ะ
อ๋อ
ลูกชายแล้วก็ครอบครัว
อ๋อจากขายแบบขายสับขายขายตอนตอนเริ่มเริ่มจากอะไรก่อนเริ่มจากข้าวมันไก่
ใช่ค่ะ
แล้วก็ขยายเป็น
ก็ จะมีมันไก่ หมูแดง หมูกรอบ แล้วก็ต้มเลือด ตั้งแต่แรกเลยก๋วยเตี๋ยวไก่
อ๋อ อ่า
ค่ะ
มาครบเลยทำดีมาครบเลย
อ๋อ
ค่ะครบ
อ่า
ครบเลย
เลยค่ะ
ครับ
อ๋อทำไมทำไมพี่ต้องให้ชิมก่อนเติมด้วยอ่ะ
เพราะว่าก๋วยเตี๋ยวที่ร้านมันจะเป็นต้มยำ เขาจะปรุงมาให้เลย
อ๋อ
ค่ะ
อ๋อเข้มข้นอยู่แล้ว
ค่ะ
ตลอดเวลาที่อยู่วังทองนี่พี่ประสบความสำเร็จตั้งแต่วันแรกกันหรือเปล่าคะหรือว่าต้องไต่เต้า
ตอนแรก ๆ ก็ยังอะค่ะ ใช้เวลาหลายเดือนอยู่
หลายเดือนเหรอ
กว่าคนจะติด ค่ะ
อ๋อแต่ถ้าพวกเราคือหลายปีเนาะ
หลาย หลายเดือน พอทำไปเรื่อย
โอเค
ๆ ก็ เอ่อ รู้สึกดีขึ้น
ดีขึ้น
เหมือนคนมาทานกันเยอะขึ้น
เออ
ค่ะ
ดูได้จากข้อมือพี่เขานะคะท่านผู้ชม ว่าดีไม่ดีดูจากข้อมือก่อน
และสร้อยทอง <laughs> นะครับท่านจุติมาที่นี่เนี่ยสั่งอะไร
ข้าวมันไก่
ประจำ
ข้าวมันไก่
ลูกลูกน้องผมก็จะสั่ง
มันไก่หมดเลยอ่า
ต้ม ผมจะสั่งข้าวมันไก่เพราะเร็ว
ฮะ
มานี่ก็ไม่ค่อยมีเวลานะ
อ๋อ อ่าครับ
ยี่สิบนาที
ค่ะ
ทานเสร็จแล้วไปงาน
ครับ อ๋อครับ
อืม
แล้วก็
ครับ
สะดวกก็คือผมมี สำนักที่ห้องอบรมอยู่ไม่ห่างจากเนี่ย
ครับ
สี่ห้ากิโลก็
อืม
ไม่ต้องไปทำอะไรให้ยุ่งยากก็สั่งข้าวกล่องเขา
ส่วนใหญ่
แล้วก็
อ๋อ
ท่านก็ช่วยเยอะ
มีระเบียบ
ครับ
ช่วยสั่งข้าวให้ลูกน้องมาสั่งไปเลี้ยงเวลาประชุม
อ่า อ่า
อะไรเงี้ยค่ะ
อ่าจัด
อ่า
ค่ะ
ประชุมจัดสัมมนานี่สบายเลยเป็นข้าวกล่องได้
ค่ะ
ค่ะ
เลยถามประโยคนึง
ที่นี่คือเร็วมาก
เศรษฐกิจตกไหม ที่ผ่านมา
ขา
ปีที่แล้วปีนี้ต่างกันไหม
ตกต่ำจำเป็นเร่งด่วนไหม
อ่า
แต่ที่ร้านอยู่ได้ค่ะ
อ่าเฮ้ยปกติร้านนี้ปกติไม่วิกฤตไม่วิกฤตไม่วิกฤตยืนยัน
ช่วง ช่วงโควิดอะไรหนูก็ยืนหยัดอยู่ได้
อ่า
โอ้โห
ค่ะ
ไม่วิกฤตไม่จำเป็นไม่เร่งด่วน
ใช่ไหม อ่า
ค่ะ คืออยู่ได้
อืม
นี่คือคุณบุญเลี้ยงโภชนาค่ะแวะมาวังทองมาบุญเลี้ยงโภชนานะคะมาไวไปไวเคลมไวเลยร้านนี้ปัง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 ทั้งวันเลยค่ะ
ครับ นี่ นะครับ แนะนำโดยท่านรัฐมนตรีจุติด้วย
ใช่
ค่ะ
ครับ
ท่านจุติพามาที่ตลาดวังทองเดี๋ยวเราจะมีร้านต่อไปที่จะเป็นแบบว่าเรียกว่าเอกอุของวังทองเลยค่ะช่วงนี้เราจะทานอาหารกันก่อนที่บุญเลี้ยงโภชนาไหนๆมาบุญเลี้ยงแล้วให้พี่บุญเลี้ยงเขาเลี้ยงเราเลย
ได้เลยค่ะ ยินดีค่ะ
ท่านผู้ชมคะเราก็มาจากวังทองบุญเลี้ยงโภชนาแล้วก็จุ๋มกาแฟ
อ่า
นะคะแล้วตอนนี้เรากำลังเข้าสู่ชายแดนชายแดนตรงนี้มันเป็นชายแดนที่ระหว่างพิษณุโลกจะไปพิจิตร
ครับ
สมัยก่อนตอนเราทำข่าวการเมืองเนี่ยเราสัมภาษณ์ที่เมืองพิษณุโลกสองแควเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็ต้องไปหาชาละวันคือ
อืม
คุณสนั่นไง
ต่อเลยนะมั้ยอ่าครับ
เออต่อเลยแล้วตอนนั้นน่ะเป็นแบบว่าขาใหญ่มากตรงนี้คือกว่าเราจะผ่านไปเราต้องแวะตรงนี้ก่อนนี่คือร้านที่อยู่ริมชายแดนระหว่างพิษณุโลกไปพิจิตรร้าน
ตรงนี้เข้ามาอยู่ที่อำเภอสากเหล็กแล้ว
สากเหล็กแล้วร้านนี้อยู่มาเก่าแก่มากเขาใช้น้ำมันหมูในการทำอาหาร
อืม ครับ โอ
ถ้าเธอ้กินกะเพราของที่นี่แล้วเธอไม่ต้องไปกินกะเพราที่ไหนเพราะที่นี่คือกะเพรา <laughs>
ดูได้ไป ครับ
อันนี้เป็น มาทานกับท่านจุติเนี่ยสมัยก่อนนู้นแบบตกใจมากเพราะว่า
ค่ะ ค่ะ
นี่คือน้ำมันหมู
น้ำมันหมูค่ะ
ทำอาหารด้วยน้ำมันหมูซึ่งเราเนี่ยไม่ได้เห็นน้ำมันหมูทำอาหารนานมากแล้ว
อ่าใช่ใช่
ใช่ไหม แล้วก็แบบ
ทำ
น้ำมันหมู
จะจะ
ทำไมยังพี่พี่ชื่ออะไรก่อนเหรอพี่พี่ชื่อ
คะ เขาเรียกเจ๊แต๋วค่ะ
เจ๊แต๋วเจ๊แต๋วพนาพาณิชย์
แต๋วเจ๊แต๋ว
พนาพานิช
พนาพาณิชย์ที่เป็นร้าน
ก็เป็นลูกของเป็นชื่อของลูกสาวคนโต
อ่า ครับแล้วแล้วจริงๆ
ค่ะ
ฮะ
เป็นร้านเป็นร้านขายของไหมหรือยังไง
ก็ก่อนจะขายวัสดุก่อสร้างค่ะ
ใช่แล้วเจ๊แต๋วว่าทำอาหารเก่งไงเจ๊แต๋วก็เลยทำอาหารด้วยแล้วเจ๊แต๋วเนี่ยเขาจะ
ครับอ่า ครับ อ่า ผมยืนข้างนี้อ่า
ค่ะ
นี่นี่มามาดูน้ำมันหมูเจ๊แต๋วก่อน
จะเจียวทุกวัน
อ่า
เจียวทุกวันค่ะ เจียวทุกวันนี่นี่น้ำมันหมูแท้ๆเลยนะนี่น้ำมันหมูแล้วรู้ไหมว่าอาหารที่ทำด้วยน้ำมันหมูเนี่ยจะทำให้อาหารอร่อยเพราะเวลาอะไรที่มันมันกรอบจะกรอบแล้วคืออันนี้คือกะเพราหมู
อืม
อันนี้ผัดพริกแกงค่ะผัดพริกขิง
ผัดพริกเอ่อผัดพริกขิง
ผัดพริกขิง ครับ
ก็เริ่มจากการใส่น้ำมันหมูก่อน
ค่ะ
จากน้ำมันหมูเสร็จแล้วก็เอาเอาหมูใส
เอาห่มูใส่แล้วก็เดี๋ยวเราจะใส่พริกแกงแล้วก็ใส่กากหมู
อ๋อใส่กากหมูด้วยน้ำมันหมูและกากหมูด้วย
ค่ะ มันจะอร่อยตรงกากหมู
โอเคเราไปหาหมอกัน
<laughs> ไม่พวกหมอก็ทานนี่ตลอดนะ
นี่ไงนี่ไงกินเสร็จเราไปหาหมอกัน
ครับ
โอ้โหนี่ดูซะก่อนดูดูวิธีผัดของเจ๊แต๋วซะก่อน
เพราะบางทีลูกค้าเขาถามเราก็บอกสูตรเขาเขาไปทำบอกไม่เหมือนเพราะส่วนมากก็จะเอาพริกแกงลงก่อน
นะ ไม่เหมือน บอกเขาไม่หมดนะเซ
บอกหมดค่ะทำให้เขาดูเลย พอพริกแกงลงก่อนถามเขาใช่ไหมใช่ถ้าพริกแกงลงแล้วจะไม่สวยแล้วก็มันจะไหม้
อ๋อ
อ๋อต้องคั่วหมูก่อน
คั่วหมูให้สุกก่อน
ครับ
เนี่ยคุณจุติพามาตั้งแต่โอ้โหแต่นี่มันกี่ปีแล้วนะยี่สิบปี
สี่สิบกว่าปีแล้วค่ะ
ขายมาสี่สิบกว่าปี
ขายขายสี่สิบ
สี่สิบปีโอ
สี่สิบกว่าปีแล้วค่ะ
้ ครับ
นอกจากนอกนอกจากคุณจุติมาทานแล้วยังมี
ก็คุณประดิษฐ์
นี่ไงคุณ
โชคแล้วจีแล้วก็
นะ
บัณฑิตพัชร
พ่อครัว
โอ
ประสิทธิ์ไงเอ้
ครับ
อเสนันเสนัน
พ่อครัวอะไรเสนัน
ใช
โอ่้ครับ
นี่ไงนี่ไงเราจำได้เพราะตรงนี้เป็นเขตชายแดนไงเลยไปนิดนึงกับพิจิตรแล้ว
นี่มาแล้วนี่
ก็เสนันก็ไปนิดเดียวก็ถึงบ้าน
ใช่
กากกากหมูมาเลย
กากหมู
อ่า
ไหน
นี่ไง
กากหมูมาเลยโอ้โห
ครับ อ่า
ปริมาณกากหมูกับหมูนี่คือคลือกันเลยนะ
คือคือกันเลยอ่ะแต่ลูกค้าบางคนก็บอกขอแต่กากหมูนะไม่เอาหมูก็แม่ค้าก็ไม่ทำให้
เออ โอเคไปหาหมอ
คนละสูตร ครับ
เสร็จนะตะหลิวเดียวเลยตะหลิวเดียวเลยเนี่ยแล้วก็พริกแกงลง
พริกแกงลง
พริกแกงลงเอาพริกแกงลงทีหลังนี้จะจะทำให้
เพราะว่ามันจะสวยแล้วก็ไม่ไหม้
อ๋อไม่ไหม้
เพราะลูกค้าส่วนมากเขาจะเอาทุก แม่แม่ครัวทุกคนจะผัดพริกแกงก่อน
แล้วมันจะไม่สวยละ
มา
ค่ะ
ไม่
แล้วหอมมาแล้วนะฮะตอนนี้
ค่ะ
ใช่ใช่ใช่
กลิ่นมาเลย
ใช่แล้วที่นี่ครัวสะอาดมาก
ครับ
ค่ะจะทำเองทุกวัน
ค่ะปีนี้อายุเท่าไหร่แล้วคะ
เจ็ดสิบ
โอ้โหขายมาสี่สิบปี
เออ
ขายสี่สิบกว่าปี
แล้วใครสอนใครสอนพี่ทำกับข้าวขาย
ก็ลูกสาวรับช่วง
ไม่รู้จักรับช่วงแล้วใครสอนพี่
ก็เป็นคนที่ชอบถ้าไปทานตรงไหนร้านอาหารเนี่ย
แกะสูตรได้เลย
เราแกะได้เลยจะมาทำได้เลย
นั่นไงนั่น
อย่างร้านไอ้แม่ลาปลาเผาอ่ะก็ไปทานไอ้ปูเค็มหลนเขาอ่ะ
แต่แล้วกลับมาฉันมา
กลับมาทำได้
ปูเข็มหล่นเลยแม่ลาปลาเผาเลิกเลย
ค่ะ
<laughs> นี่ไง
อ่า
โอ้โห
แต่ไฟเราต้องคอย
คอยคอยคอยหลีคอยเร่งคอยหรี่คอยเร่ง
คอยหลีคอย เร่งคอยหลีขอน้ำปลาป้าขวดยังลูก
น้ำปลา ขอน้ำปลาขวดหนึ่ง <laughs> แล้วนี่ใส่อะไรจ๊ะ
น้ำตาลปี๊บค่ะ
น้ำตาลปี๊บ
ถ้าผัดนี่น้ำตาลทรายอย่าใส่
อ๋อ
มันจะไม่อร่อยมันจะไม่นัว
ไม่ ไม่นัว
น้ำตาลปี๊บ
ที่บ้านนี่อย่างแกงอะไรนี่ก็จะใช้น้ำตาลปี๊บหมด
ครับ
น้ำตาลทรายไม่อร่อย
ไม่อร่อยอ่ะแกงส้มแกงอะไรนี่ก็จะน้ำตาลปี๊บ
น้ำปลาเลยนะเนี่ยน้ำปลา
น้ำปลาก็ใช้น้ำปลาแท้
นะฮะ
ขวดละสี่สิบบาท
ค่ะ แล้วไม่มีช่างตวงวัดเลย
แล้วแม่ค้าก็จะไม่ชิมกับข้าว
เออ นะฮะแล้วดูยังไงว่าอร่อยแล้วอ่ะ
เราก็แบบเคยแล้วอะขายจนแบบ
อืม
อืม
นี่เป็นความชำนาญส่วนตัวนะครับ ตามมาด้วยโอเคถั่วถั่วฝักยาวครับโอเค
ถั่ว ถั่วถ้าอย่างเข้าไปเชียงใหม่หรือไปกรุงเทพเราก็จะลวกลวกแล้วน็อกน้ำเย็นให้เขาแล้วแยก แยกไปแล้วเวลาเขาจะถ่ายเขาก็เข้าเวฟคลุกแล้วเข้าเวฟ
โอ้โหเฮ้ย
แต่อย่าไปลงกระทะนะลงกระทะจะไม่ไม่อร่อยมันไหม้
โอ้โห
อืม
โอ้โห
ที่เห็นเลยนะไปลวกก่อนนะฮะแล้วก็มาลงมา
ค่ะลวกให้สะดุ้งน้ำอ่ะ
ผัดต่อลงน้ำก่อน
แค่พอสะดุ้งน้ำ
ค่ะ
โอเค กลิ่นหอมจริงๆครับ
ใช่ใช่
ครับอืม
นี่แบบเป็นยามาเล่นกับไฟ <laughs> ใช้ไม่ได้นะ
นี่ <laughs> อย่านะ
ในขอดูหน่อยโอ้โหเฮ้ย
เห็นไหมฮะสีสวยเลยนะฮะ
โอ้ไม่เคย
ครับ
เราไม่ได้เจอแบบนี้นานมากแล้วเนาะ
โอเคโอ้ให้เยอะด้วยนะครับ นี่อันนี้ให้เยอะเลย
จานนี้ขายเท่าไหร่อ่ะ
จานละร้อยค่ะ
ครับ
จริงดิ
นี่คือจานละหนึ่งร้อย
เศรษฐกิจเศรษฐกิจไม่ตกต่ำนะไม่จำเป็นไม่เร่งด่วนนะ
ค่ะ เนี่ย
นี่อ่า
ตายแล้วโธ่
ดูกันก่อนครับนี่
ตายแล้วเราต้องตายอ่ะ
หนึ่งจานใหญ่ๆเลยนะครับหนึ่งร้อยบาทนี่
เนี่ย โอ้โห
นะครับเจ๊แต๋วนะอ่า
ตายละอ่ะใครมาถือไปหน่อย
ครับ อ่าทีนี้
ขอบคุณขอบคุณมาก
กระทะต่อไปจะเป็นกะเพรา
กะเพรา
อ่ากะเพรากะเพรา
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวจะดูกะเพรานะจะดูกะเพรานะนี่เป็น
อ่า เอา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 กระเป๋าพี่ไปเก็บเลยไหม
นี่นี่เป็นกะเพราเทพนะจะบอกให้นะไม่ใช่กะเพราธรรมดานะ
ระวังอ่าอ่า ดูถุง อืม
ดูวิธีการล้างซะก่อน
แต่กระทะเราจะต้องล้างทุกครั้งที่ทำ
ค่ะ
ครับ
เพราะบางทีไปเห็นตามร้านเนี่ยเขาจะแบบพอขึ้นปั๊บก็เอาน้ำมันใส่ทอดไข่ดาวจะไม่สวยเลย
ค่ะ ไม่สวยเลย ดูซะก่อนไอ้ดูดูดูที่ล้างซะก่อนก็เก๋ๆเนาะ ที่ล้างเนี่ยมาจากไหนอะล้างกระทะเนี่ย
ไปหามานานแล้วค่ะแต่ไปเจอที่ร้าน ไอ้ มันเป็นไม้ไผ่
นี่ นี่ไม้ไผ่อ่ะอ๋อที่ล้างมัน
ไม่ไผ่โอเคอ่าล้าง สี่สี่สิบปีนี้เปลี่ยนกระทะมากี่อันแล้วฮะ
โอ้กระทะ เยอะค่ะ แล้วใครเอากระทะใหม่มาแลกก็ไม่เอานะ
อ่า อ่า
เพราะว่าเรา ซื้อมาใหม่ปั๊บเราต้องเจียวน้ำมัน
ค่ะ
เวลาเนี่ยแล้วมันจะลื่น ถ้าเอากระทะใหม่มาผัดเนี่ยมันจะแกะแกะแกะเดี๋ยวฟันแล้วก็
อ๋อ
มันมันจะไม่มันจะไม่ไหม้
เสียวฟัน
มันไม่สนุกใช่ไหมมันไม่คล่องตัว
มัน มันจะแปลกแกะ
อ่า
น้ำมันหมูลง
เออ
น้ำมันหมูลง
เอาละทีนี้มาดูกัน
นี่ดูกะเพราเทพ
นี่
หมูอย่างเดิม หมู
แต่ที่ร้านก็จะขายแค่หมูกับไก่
ค่ะ
เพราะหลายอย่างลูกค้าเลือก
อย่ามาเลือกเยอะ
ไม่งั้นมัน เราทำไม่ทัน
ยำเลือก เนื้อไม่มีเนื้อไม่ทำมา
ไม่มี
มีหมูกับไก่
เพราะอย่างของทะเลอะไรมันถ้าสมมติมีสิบอย่างลูกค้าก็จะเอาสิบจานสิบอย่าง
เราสองอย่าง
ใช่
เราทำไม่ทัน
พอ อืม ที่นี่กดเยอะเนาะ
โอเคหลักๆของร้านนี้คือ
ไม่ เข้ามาเรียกเขาเรียกอะไรแม่ค้าหน้างอ
อะไรนะ
เพราะว่าแม่ค้าหน้างอ
ไม่หาหน้างอ ไม่เห็นหน้างอเลยสวยจะตาย
เพราะว่าไม่ วันนั้นมีพวกตำรวจมาซื้อพวกเจเลเขาสั่งมาบอกมาร้านที่แม่ค้าหน้างอ
อ๋อ
เขาก็ถามว่า ร้านแม่ค้าหน้างอใช่ไหมบอกใช่
บิ๊กโจ๊กอ่ะซื้อไปบิ๊กโจ๊กไหม
เออ
จะเลเขาสั่งมา
พวกเจเลอย่างถ้าเขาจะมาตรวจงานที่เนี่ยค่ะเขาก็
แต่
อ๋อค่ะ
จะสั่งผู้กำกับว่าให้มาเขาจะมาทานร้านนี้
จะเลสั่งผู้กำกับให้มาซื้อกะเพรา
เขาก็จะมาทานข้าวร้านนี้
และผู้กำกับก็มา
โอ้โห อย่างนั้นเลยนะ
นี่คือผัดผัดไปเรื่อยๆจน
ผัดจนแห้งให้แบบให้หมูสุกเลยฮะแล้วค่อย
จน ผัดหมูสับกับน้ำมันหมูจนแห้ง
ค่ะ
ให้หมูสุกเลย อันนี้เหมือนลวนกับน้ำมันอ่าลวนกับน้ำมัน
มันรวนค่ะรวน
ดูซะก่อนฉันไม่กล้าไปแตะอะไรเขาเลยอ่ะ ปั๊บเข้าไปนั่น แล้วแล้วทำไมถึงไม่ไม่ทำเคาน์เตอร์ให้มันเตี้ยกว่านี้อ่ะเนี่ยเขย่งอ่ะ
ไอ้นี้ไม่เมื่อยไงถ้าเคาน์เตอร์เตี้ยเราจะต้องก้มเราจะเมื่อย
อ๋อค่ะค่ะ
เห็นไหม
ก็เวลาสั่งเขาทำเราจะต้องเออขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ย
ค่ะสวิง
อ๋อ
ค่ะ
เนี่ยไงสวิงวงสวิงของเขาวงสวิงของเจ๊เขา
อ่า
ถ้าถ้าเตี้ยๆเนี่ย
ครับ
มันจะผัดไม่ถนัด
เรากลายเป็นเราก้มนะอ๋อครับ
ค่ะ แล้วแล้วเราต้องผัดจนแห้งเลยเหรอคะ
ก็ไม่แห้งมากค่ะเดี๋ยวสักพักหนึ่งเราก็จะใส่พวกซีอิ๊วพวกซอสอะไร
ค่ะ เกิดมาก็จับเตาหลิวเลย
อืม
เกิดมาก็ทำเป็นเลย
ก็แต่ก่อนบ้านอยู่กรุงเทพก็จะรับทำพวกขนมหวานฝอยทองอยู่ฝอยทองเลย
อันนี้เป็นสาวกรุงเทพเหรอคะ
เรียนอยู่ฝั่งธนไง
อายุฝั่งธนและและ
อยู่ตลาดพลู
ตลาดพลูนะ
และใครอ๋อตลาดพลู คนตลาดพลูเธอตื่นมาก็ทำทุกอย่างอร่อยหมดตลาดพลู
เออ
อยู่ตลาด
แล้วแล้วย้ายมาอยู่แถวนี้กี่ปี
ตบมือแล้วใส่อะไร
แต่งงานมา
อ๋อแต่งงาน
ตั้งแต่หนึ่งเก้าอ่ะ
แต่งงานมา
หนึ่งเก้าก็เกือบห้าสิบปี
อ๋อ ไอ้หนุ่มไอ้หนุ่มอำเภอสากเหล็ก
เออก็แฟนเรียนกรุงเทพเรียนอยู่ไอ้
อ๋อ
อ๋อเลย แล้วก็อยู่ตรงนี้มาตลอดเลยเหรอฮะเจ๊
ค่ะอยู่
เออ
อยู่บ้านมีอยู่บ้านตรงไปรษณีย์แล้วก็ย้ายมาปลูกที่นี่แต่แม่เขายกที่ให้อ่ะ
ครับ
ไม่ไม่ตอนตอนที่แฟนไปจีบอะแล้วเขาบอกให้มาอยู่ที่เนี่ยมันไกลมากนะ
อ๋อพี่เขยเป็นป่าไม้ที่นี่ก็มาเที่ยวก็เจอ
อ๋อเหรอฮะอ๋อมาจากทางพี่เขยก่อน
ครับ
แล้วแต่สมัยก่อนนู้นมาไม่ได้เจริญอย่างเงี้ยกล้ามาเหรอ
โอ้ลำบากค่ะ
นี่เนี่ยตลาดพลูเจริญกว่านะ
ลำบากมาก ตลาดภูเจริญแต่บ้านก็ยังอยู่ในสวน
แต่ด้วยความรักอะนะ
อ่าสวนผลไม้
ความรักพามา
ค่ะ
ตอนนี้ก็ใส่ซีอิ๊วนะฮะซีอิ๊วดำใช่ไหมครับแล้วก็มีน้ำปลา
ใช่ใส่ใส่ ใส่ซีน้ำปลา
อ่า
น้ำปลาแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ตาหอยนางรม
ก็
อันนี้อร่อยค่ะ
อ่า
อ่าแล้วก็ใส่ซีอิ๊วดำเข้าไปอีก ใส่แค่น้ำปลากับซีอิ๊ว
ค่ะ
ผัดต่อไปดูใจเย็นมากเลยเจ๊นะใช่ไหม
ค่ะ
รีบไม่ได้ใช่ไหมอย่างนี้
รีบไม่ได้พอ
นะไปเรื่อยๆนะฮะ
เธอ ไอเข้าแว่นตา ฉันเจ็ด
หอมละหอมละนะ
ใช่กับข้าวร้านนี้หอม
นะกลิ่นเริ่มอ่าพอเริ่มพอมันจะเริ่มสุกเนี่ยมันจะได้กลิ่นเลยนะฮะ
ท่านผู้ชมแนวหน้าพาตะลอนเอ่อเอ่อเอ่อ อี พี นี้เนี่ย จะจะรู้สึกเลยว่าคือดูแล้วเนี่ยจะหิวมาก
นี่
และนี่คืออะไรคะ
กระเทียมเจียวอ่ะ
กระเทียมเจียวอีกแล้ว
กระเทียมเจียว
เพราะเราจะเจียวไว้เลยถ้าสมมติว่าเอาสดๆมามันจะไม่สุกไม่เสมอ
ฉันว่าเธอต้องมีเครื่องวัดคอเลสเตอรอลไตรกลีเซอไรด์อยู่แถวนี้ <laughs> หมอยังมากินเลยค่ะ
จะเรียกว่าอะไรนะ
นี่อ่ะเอาพี่
แม่แม่ครัวมือหนักอีกไหมเนี่ย
เอาพริกใส่ทีหลังนี่ไง
พริกนี่พริก
พริกใส่ทีหลัง ปกตินี่ไงนี่ไงเราถึงบอกกะเพราร้านนี้เห็นไหม
อ่า
คือพริกใส่ทีหลัง ทำไมใส่พริกทีหลังจ๊ะ
ผัดมันถ้าสมมติเราเอาพริกไปผัดกับกระเทียมก่อนที่ว่ากระเทียมสุกนะมันมันจะขม
อ๋อ
มันจะสุกไม่เสมอ
แล้วทำไมตลอดชีวิตเราเห็นแบบนั้นมาตลอดนะ
เนี่ยมันอยู่ที่จังหวะนะจังหวะและกะเพราก็มาครับ
เออ กะเพรามาแล้วปรบมือให้กับความกะเพรา
มาครับโอ้โห นี่อ่า
นี่พอไม่ต้องใส่เยอะ
ครับ
กะเพราไม่ต้องใส่เยอะ ใส่พริกทีหลัง
อ่าแล้วเอา
และและในนี้ไม่มีกระเทียมเลยใช่ไหม
กระเทียมก็กระเทียมเจียว
อ๋อเมื่อกี้กระเทียมอ๋อกระเทียมเจียวมาแล้ว
ผมผมก็เลยบอกว่าเตรียมจามกันได้เลยนะครับ ทีมงานเตรียมจามได้เลย
เออ โอ้โห
กลิ่นมาจริงๆกลิ่นกะเพรากลิ่นพริกเนี่ยฮะมา
โอ้โห แกแกแกสลับอะสลับกับคนอื่น
อ่า
เนี่ยแค่สลับนิดเดียวคุณบุญยอด
ครับ หนึ่งจานนี้คือราคา
หนึ่งร้อยค่ะ
นี่
เศรษฐกิจเศรษฐกิจไม่ไม่ตกต่ำนะไม่ความจำเป็นไม่เร่งด่วน
อ่าขายดีทุกวัน
ขายดีทุกวัน
เหมือนเดิมนะครับ
สี่ท่าอะไรอีกคะ
นี่
กะเพราทองคำ โอ้โหจะดูดิ
ครับนี่คืออ่า
มันเยิ้มเลยนี่มันเยิ้มเลยจะดู
ครับ
อยากให้ดูความมันเยิ้ม
นี่นิ่งไว้นิ่งไว้
นี่ควันขึ้นขโมงเลย
หวัด
แล้วมันเยิ้มโอ้
โอ้โห
ยตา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 ยแล
ครับ สด้สดใหม่ๆร้อนๆจากเตา
ว ตายแล้ว
ครับขอบคุณมากเลยครับ
ขอบคุณมากนะคะที่มาทำให้ดู
ค่ะ
อ่า
ค่ะโอกาสหน้าเราจะผ่านไปที่สากเหล็กอีกครั้งหนึ่งนะคะ
เนี่ยแบบหน้าอ่อนกับในทีวีเยอะเลย
ใช่ไหม
เหมือนกันเลย
<laughs> ใช่ไหม
นี่คือนี่คือร้านร้านขายอาหารตามสั่งในตำนานของสากเหล็กเลย
ครับ
ฉันมีไม่เยอะนะอย่ามาเยอะกับฉันเออแล้วฉันเล่นกับไฟนะ
อ่า อ่า หลักๆคือสองเมนูนี้ก็คือ
สุกี้ขายดีจะจะขายดีก็พวกผัดผักรวมได้ได้แบบเยอะอะ
อ๋อจะมีสุกี้ ยังยังมีพอได้อยู่นะฮะ
คือ
แต่ที่ว่าลูกค้าจะชอบก็หมูกระเทียม
กะเพรา ผัดพริกขิงใช่ไหม
หมูหมูกระเทียม
หมูกระเทียม
หมูกระเทียม
อ่า
สุกี้ได้ผัดผักรวมได้โอเค
ค่ะ ค่ะ
ค่ะสาวตลาดพลู
ครับ
อ่ามาสาวตลาดพลูโอ้โห
<laughs> นะ ครับ
เดี๋ยวเราไปดูกัน
ครับครับ
เอาเตรียมตักข้าวเลยลูก
อ่าละค่ะทีนี้เราก็มาที่โต๊ะนะคะหน้าร้านนะคะนั่นก็เป็นอ่าอีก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 อย่างหนึ่งคุณบุญยอด
ผัดผักรวมฮะมาแบบหมูควันฉุยเลยครับ
ผัดผัก นี่เป็นแบบว่า signature ของร้าน
อืมใช่ใช่
ร้านชื่อชื่อร้านอะไรนะพี่ ชื่อร้านอะไรนะเจ๊ เจ๊แต๋ว
อะไรอะไรพาณิชย์นะ
เจ๊แต๋ว
เจ๊แต๋วร้านเจ๊แต๋
ไม่อะไรพาณิชย์นะ
วสากเหล็กคือ ชื่อร้านเจ๊แต๋ว
แต่ร้านนี้รู้จักกันทั้งจังหวัดนะ
ค่ะ คือนี่เป็นร้านที่ดังมากท่านผู้ชมร้านในตำนานเลยแล้วก็เป็นร้านที่แทบจะไม่ค่อยได้เห็น รายการใดๆเนี่ยมาถ่ายเพราะว่าอะไรป่ะจากพิษณุโลกอ่ะ
ครับ อ่า อ่า
บางทีพิษณุโลกกวาดไปหมดแล้วไงคุณบุญยอด
ครับ
คือใครจะใครจะไปพิจิตรคือท้ายพิษณุโลกจะกลับไปเริ่มต้นพิจิตร
ครับ
ร้านนี่อยู่ตรงชายแดนอืม
แต่ท่านจุติก็แวะมาที่พนาพาณิชย์ตรงนี้เพราะอะไรครับ
ตลอด
ประจำ
หนึ่งอาหารอร่อย
ครับ
คุณภาพราคาไม่แพง
ใช
อืม
แล้วก็เร็ว
่
ครับอ่า
เพราะว่าทุกคนต้องบริหารเวลา
ใช
ครับ
นะครั่บแล้วเขาก็
อืม
บริการได้ดีและร้านนี้ก็เช่นกันก็คือ รับจัดอาหารกล่องงั้นเขามีความชำนาญในการที่
โอ้โห
อ่า
โต๊ะจะหมุนเร็วทุกคนมาก็
ฮะ
อ่า
happy แต่สำคัญคืออาหารอร่อย
ครับ
มาอันดับแรกกันนะครับพี่เห็นเนี่ยร้อยบาทเป็นไม่ได้ยังไง
ใช่ ใช่นี่อยากอยากให้ดูนะคะ อ่าอันนี้ในนามของคำว่ากากหมู เราเราถ้าเรามาที่นี่เราต้องเลิกที่จะคิดเรื่องคอเลสเตอรอลไตรกลีเซอไรด์เลย
เออ
เราต้องกินกากหมู
ครับอ่า
เออ
ท่านจุติทานด้วยนะปกติท่านเชิญนะเชิญนะฮะ
ครับท่านบุญยอดทานด้วย
ต้องชิม
ครับ
เป็นการเป็นผัดกะเพราที่ใส่ใส่ใส่พริกทีหลัง
อันนี้ก็อร่อยที่สุดนะอันนี้ที่สุด
อื ม standing ovation
<laughs> บรรยายหน่อยได้ไหมครับ หลังจากที่เคี้ยวหมดแล้ว บรรยายหน่อยสิว่าหนึ่งคำแรกเป็นยังไง ต่างจากกะเพราร้านอื่นไหม
ต่างต่าง
โคตรอร่อยเลย
อืมใช่ไหม
มันถึงถึงเครื่องถึงเครื่อง
ถึงเครื่อง
ใช่
ครับ
รสจัด
รสจัด
แล้วก็หมูก็หมูคือ
อ่า
ใช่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 
หมูสับจริงๆไม่ใช่แบบหมูแป้ง
อ่
ใช่
อ
า
ใช่
่า
อือหือ
อ่าพริกขิงเป็นไง
เด็ดเด็ดของน้ำตาลปี๊บ
โอเค
อืม
อืม
ใช่
เนาะ
อ่า
น้ำตาลทรายหลบไป
อืม
ไม่ใช่หน้าที่เธอ
<laughs>
นี่เป็นหน้าที่ของน้ำตาลปี๊บเท่านั้น
อืม
แล้วก็ร้านก็อร่อยอันคือสุกี้
ครับ
ได้ใช่
สุกี้คล่องคอ
อร่อยยันน้ำปลา น้ำปลายังหอมเลยอ่ะ อร่อยยันน้ำปลาพี่ดูอืมเดี๋ยวเราจะ ต้องลองผัดผักเขานะ แต่แล้วเป็นเป็นการทำผัดผักที่หน้าตาดีมากอ่ะ อยู่เนี่ยผัดผักหน้าตาดีมาก อืม
อันนี้ก็กากหมูผสมนะ
ได้ครับ เธอเราเราเราอย่ารังเกียจกากหมูบุญยอด
<laughs>
กากหมูทำให้หอมนะ
อ่า
เออ
คือ
ใช่ไหม
เราตักไปเราจะไม่รู้เลยตรงไหนหมูตรงไหนกากหมู
แล้วก็น้ำมันน้ำมันหมูด้วยเขาก็ก็เขาก็ใช้น้ำมัน
ใช่
ใช่ครับ
หมูอยู่
น้ำมัน
น้ำหนู
ครับ
หมู อือหือ
คุณภาพคุ้มราคา
ใช่ หาไม่ได้ที่ไหนแล้วอืม ไม่น่าผัดตลอดเวลา เห็นก้นกระทะเขาไหม
อ่า
ก้นกระทะเขาลึกมากเลยนะเพราะว่าผัดตลอดเวลา
<laughs> อ่าใช่ ครับ
ผัดตลอดเวลาผ่านมาที่สากเหล็ก
ร้านนี้ได้ประมาณช้าบ่ายโมงไม่โทรล่วงหน้าไม่ได้ทานหมด
อ่า
มาช้า
เอาเหรอโอ้
ครับ
หลังบ่ายโมง
ครับ
หลังบ่ายโมงก็ไม่ได้ทานละ
อ๋อ งั้นตั้งแต่ตอนเช้าต้องโทรล่วงหน้า
ใช่
อ่า
มาจองไว้ เจ๊แต๋วกระทะเหล็ก
ครับ อ่า <laughs> และและในวงเล็บฉายาแม่ค้าหน้างอ
อืม
แต่อารมณ์ดีนะ
อืม
อ่ายิ้มแย้มแจ่มใสนะแต่ว่าตัวเราทำงานก็ตั้งใจ
เจ๊แต๋วกระทะเหล็ก
ครับ
อยู่ที่สากเหล็ก จำง่ายๆเลย
ครับ อ่า
แล้วเจ๊แต๋วก็คือมีวินัยนะ
เออ
ครับ
ไม่ว่า วี ไอ พี มาถ้าแบบไม่จองล่วงหน้า
วี ไอพี
เข้าคิว
เข้าคิว
เข้าคิวทุกคนมาก่อนได้กินตามคิวตามคิวจริงๆงั้น
เหมือนกัน โอ้ ดีครับดีดี
อันนี้
งั้นทุกความเท่าเทียมมีจริงๆนะนี่
ความเท่าเทียมอ่า ความเท่าเทียมที่ร้านกะเพราเจ๊แต๋ว
ชวนวิโรจน์มาชวนวิโรจน์มา ต้องชวนวิโรจน์มาร้านนี้วิโรจน์
ครับ เออ
วิโรจน์จะรู้เลยว่านี่คือความเท่าเทียมอันแท้ทรู
เออ เออ
และนี่คือแนวหน้าพาตลอนค่ะที่พิษณุโลกวังทองกับท่านจุติไกรฤกษ์นะคะซึ่งก็เป็นช่วงเวลาที่ มันพิเศษไปจากทุก อี พี ไม่เพียงแค่เรามาต่างจังหวัด แต่เราได้เจอสิ่งที่เราไม่เคย
โอเค
ชาว
จุด
เจอ
บ้านชาวบ้านทาน
ใช่
จุดจุดของร้านนี้กับกับตัววังทองนี่ห่างกันสักเท่าไหร่นะฮะ
อ่าสี่สิบกิโลครับสี่สิบกิโลเมตร
โอ้สี่สิบกิโลนะครับ
ครับ
ก็คุ้มค่ากับการแวะมานะครับแล้วก็ทานอาหารสดๆที่นี่
อ่า ใช่ ใช่ค่ะ แล้วเดี๋ยววันนี้เราลาไปก่อนนะคะสำหรับ อี พี นี้เจอกันใหม่ใน อี พี หน้านะคะสำหรับจะเป็นที่ไหนต้องติดตามค่ะ ขอบคุณท่านจุติมากสวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับท่านครับ